โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ 11 จากรูปสี่เหลี่ยม ABCD มี AB เท่ากับ BP และ BC เท่ากับ BQ เมื่อจุด P และจุด Q อยู่บนเส้นจำนวนที่มีค่าเป็น x และ y ตามลำดับ จงหาค่าของ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง จากโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ เราจะต้องหาค่าของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า x และ y ก่อนนะคะ x คือตรงไหน ตรงนี้ก็คือ x นะคะ อันนี้ก็คือ y แล้วจากที่โจทย์กำหนดให้เขาบอกว่า BC เนี่ยเท่ากับ BQ เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่า BC เนี่ยยาวเท่ากับเท่าไหร่ก่อน หาได้จากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตรงนี้ 2 หน่วย ตรงนี้ 1 หน่วย เราจะได้ว่า BC กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 2 ยกกำลังสองบวกกับ 1 ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า BC เนี่ยเท่ากับ รากที่ 2 ของ 5 ที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจะได้ y เท่ากับเท่าไหร่คะ เราสังเกตว่า จาก BC เท่ากับ BQ เราได้ BC แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้ BQ ถูกไหมคะ เพราะนี้เราจะหาค่า y จะเห็นว่า y เนี่ยจะอยู่ทางขวามือของ 1 เพราะฉะนั้น y ก็ จะเท่ากับ 1 บวกรากที่ 2 ที่เป็น ของ 5 ที่เป็นบวกนะคะ เราจะได้ค่า y แล้ว ต่อไปมาหาค่า x นะคะ ค่า x ก็หาในทำนองเดียวกันก็คือเขาบอกว่า AB จะยาวเท่ากับ BP เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาว่า AB เนี่ยยาวเท่ากับเท่าไหร่ หาได้จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตรงนี้ 2 หน่วย ตรงนี้ 1 หน่วย เราก็จะได้เป็น AB กำลังสองเท่ากับ 2กำลังสองบวก 1กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ AB เท่ากับ รากที่ 2 ของ 5 ที่เป็นบวกนะคะ แล้ว จากที่โจทย์กำหนดให้บอกว่า AB เท่ากับ BP เพราะฉะนั้นเราก็หาค่า x ได้ x เท่ากับเท่าไหร่ จะเห็นว่า x เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของ 1 นะคะ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 1 ลบรากที่ 2 ของ 5 ที่เป็นบวก ในเมื่อเราได้ค่า x ค่า y แล้วนะคะ เราก็จะสามารถหาค่า x กำลังสองบวก y กำลังสองก็จะได้เท่ากับ 1 ลบ รากที่ 2 ของ 5 ที่เป็นบวกทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย 1 บวกด้วยรากที่ 2 ของ 5 ที่เป็นบวกทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หน้ากำลังสองก็ 1 ลบ 2 หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะคะ บวกด้วยหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังนะคะ บวก หลังกำลัง สอง ตรงนี้ลบกันหมดนะคะ ก็จะมี5บวก5เป็น10บวก1บวก1ก็ได้เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้เท่ากับ 12 ค่ะ